ความคืบหน้าวันนี้เป็นวันที่สองนะของการสำรวจและก็วางหมุดชั่วคราวในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วนะคะขณะเดียวกันวันนี้ชาวนาบอกโอ้โหดีใจมากเพราะมีทหารมาช่วยเกี่ยวข้าวด้วยตอนนี้น้องเจมส์อนันตชัยวัชรเสถียรพร้อมอยู่แล้วเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ฝ่ายกัมพูชาส่งเจ้าหน้าที่นะครับมาบินโดรนสำรวจร่วมกับฝ่ายไทยซึ่งบรรยากาศวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นครับการสำรวจและวางหมุดชั่วคราวบริเวณหลักหมุดที่ สี่สิบสอง บ้านหนองหญ้าแก้ววันที่สองครับวันนี้มีอุปสรรคเรื่องของสภาพอากาศลมค่อนข้างพัดแรงส่งผลให้โดรนยกตัวขึ้นสำรวจจะอยู่นิ่งอัตโนมัตินะครับเพื่อป้องกันความเสียหายประกอบกับพื้นที่สำรวจวางหมุดชั่วคราวยังไม่ได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยก็ต้องมีการเคลียร์พื้นที่ออกไปก่อนซึ่งต้องปฏิบัติอย่างรอบคอบเพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานนั่นเองครับในขณะที่วันนี้สามารถบินโดรนสำรวจพื้นที่อ้างสิทธิ์หลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสาม เนี่ยได้ระยะทางประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรครับรังวัด จี พี เอส หมุดควบคุมได้ สิบหก จุดส่วนการลงพื้นที่ร่วมกับกัมพูชาวันนี้ครับทีมแม่กองสนามฝ่ายไทยเปิดเผยว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยดีครับทางกัมพูชาให้ความร่วมมือในการสำรวจและทั้งสองประเทศก็ได้ใช้โดรนลำเดียวกันในการบินสำรวจด้วยครับส่วนวันนี้ครับกองทัพบกส่งกำลังพลเพื่อมาช่วยชาวนาชายแดนเกี่ยวข้าวครับทีมข่าวได้พูดคุยกับคุณพ่อสุริยาเจ้าของที่นาประชิดชายแดนยอมรับว่ารู้สึกโล่งใจสุดๆครับเพราะก่อนหน้านี้เครียดมากว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้าวแต่คิดว่ากัมพูชาคงไม่กล้ายิงครับเพราะเป็นที่ราบขอเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนเพื่อเอาไปตุนไว้เป็นอาหารจากนั้นจะทำอะไรทหารไทยทำได้เลยลองไปฟังเสียงกันครับ
โล่งใจเลยโล่งใจที่สุดเลยเพราะว่ายังไงยังไงแล้วก็ว่าทางมีทางราชการมาด้วยทาง สื่อสื่อต่างๆก็มา
ก่อนหน้านี้เครียดไหมว่า
เครียดเครียดเครียดที่สุดเลย เครียดว่าจะไม่คงจะไม่ได้เกี่ยวนอนกันนอนกันนอนไม่หลับเลยว่าเขาไม่รู้เขาจะ มีเหตุการณ์ยังอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
พ่อเชียร์ไหมว่าช่วงก่อนจะปลูกใหม่เนี่ยทหารทำให้จบๆไปเลย
เออในใจก็จะอยากให้เป็นอย่างนั้นวะตอนนี้ในใจพ่อนะว่าให้ให้ให้เราเกี่ยวข้าวเสร็จไปก่อน จะทำไงก็ให้ให้เราเกี่ยวข้าวเสร็จไปก่อนเอาเอาข้าวไปตุนไว้ก่อน
เช่นเดียวกับคุณลุงจารุวิทย์ครับที่ทำนาอยู่ใกล้กับถนนสีเพนกว่า ห้าสิบ ไร่และเคยประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดในนาตัวเองครับจนทำให้ต้องเสียขาหนึ่งข้างก็เชียร์ให้ทหารยิงเลยนะครับแม้และแม้ว่าจะเสียขาไปหนึ่งข้างเนี่ยคุณลุงก็อยากจะมีส่วนร่วมที่แนวหน้าด้วยลองไปฟังเสียงคุณลุงกันครับ
ก็เอาเลยถ้าถ้ายิงยิงให้มันเสด็จไปเลยผมไม่ว่า ผมอยู่ชายแดนผมไม่กลัว ทำไม่ถึงนาทีนะ ไม่รู้เกรงใจอะไรกับมันก็หมิ่น ผม ผมรำคาญ ผม เชียร์ไทยร้อยเซนแล้วผมก็ไม่หนีเลยผมจะนั่งนี่ อยากใจอยากไปนั่นแนว
หรอ อยากร่วมด้วย
ครับอยากมีส่วนร่วม